ช้างนี่เป็นสัตว์ที่ มีเรี่ยวแรง มหาศาลเลยก็ว่าได้นะ สามารถที่จะลากซุงท่อนใหญ่ๆ ซึ่งอาจจะหนักหลายร้อยกิโลหรือเป็นตันนี่ได้อย่างสบาย แต่แปลกนะเวลาควานช้างเนี่ย เขาต้องการ นะ ล่ามช้างให้อยู่กับที่เฉยๆเนี่ย ก็เพียงแต่ใช้โซ่เส้นเล็กๆหรือว่าเชือกเส้นเล็กๆนี่ ผูกเอาไว้ล่ามเอาไว้นะกับต้นไม้ ซึ่งก็เป็นต้นที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไร แล้วช้างมันก็ ยอมให้ล่ามอย่างนั้นนะ ทั้งที่ ถ้ามันจะ สะบัดเชือกหรือโซ่ให้ขาดเนี่ย มันก็ทำได้ไม่ยาก แต่ทำไมมันยอมให้เชือกหรือโซ่เส้นเล็กๆที่ล่ามมันเอาไว้ได้ ทั้งๆที่มันอาจจะอยากไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ อันนี้ก็เพราะมันมีความเป็นมานะ ก็คือตอนที่ ช้างเราเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย เขาก็ใช้โซ่เนี่ย หรือใช้เชือกเนี่ยล่ามมันเอาไว้ กับหมุด ตอนที่มันยังเล็กเนี่ย แรงมันก็ยังมีไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย โซ่เส้นเล็กๆเนี่ยหรือเชือกเนี่ย ก็สามารถที่จะ ล่ามมันเอาไว้ได้ รั้งให้มันไปไหนไม่ได้ มันก็พยายามนะพยายามที่จะดึงพยายามที่จะสะบัด แต่ว่าก็ไม่สำเร็จ เพราะเรี่ยวแรงมันยังน้อย และมันก็คิดอย่างนี้นะ ว่ามันไม่สามารถที่จะ ดึง หรือสะบัดเชือกหรือโซ่ให้ขาดได้ ก็เป็นความคิดที่ เรียกว่าฝังใจ แม้มันโต เรียกว่าเป็นช้างสาร โตเต็มที่ มีเรี่ยวแรงกว่าเดิมนี่อาจจะเป็น10 เท่าเลยก็ได้ แต่ด้วยความที่มันคิดว่า มัน ไม่สามารถที่จะ ดึงเชือกหรือว่า โซ่ให้ขาดได้เนี่ยมันก็เลยอยู่นิ่งๆยอมให้ เชือกหรือโซ่นี้ล่ามมันต่อไป อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะยังฝังใจอยู่กับประสบการณ์เดิมๆสมัยที่ยังเป็นเด็กเล็กๆนะ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะที่ควานช้างนี่เขาใช้เนี่ยในการ ล่ามช้างตัวใหญ่ๆ เพราะว่ามันยังติด อยู่กับ ความรู้หรือประสบการณ์เดิมๆ ก็ทำให้มันนะ ยังอยู่ในอำนาจของ เชือกหรือโซ่เส้นเล็กๆนี้ต่อไป คนเรานี่ก็ เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ ประสบการณ์ในอดีต นะ บางอย่างเนี่ย มันก็ผ่านไปนานแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอิทธิพลนะต่อ ความรู้สึกนึกคิดนะของผู้คนในปัจจุบัน หลายคนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย กลัวที่มืดกลัวความมืดกลัวผี แล้วเขาก็ ยังคิดอยู่อย่างนั้นน่ะ ยังฝังใจอยู่กับประสบการณ์เดิมๆอย่างนั้นแหละแม้เมื่อเขาโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาก็ยังมีความคิดว่าเนี่ยเขา ไม่มีทางที่จะ ระงับปัดเป่าความกลัว ความมืดได้ เวลามีคนชวนมาปฏิบัติธรรมที่วัด เขาก็ไม่กล้านะ เพราะว่า ตอนเด็กๆเนี่ย เขากลัวความมืด ก็เลยคิดว่า ถ้ามาวัดนะ ก็ คงจะไปไม่รอดนะ หรือบางคนอาจจะมีประสบการณ์การปฏิบัติธรรมที่ไม่ค่อย ราบรื่นเท่าไหร่ นะตอนเด็กๆตอนเป็นวัยรุ่นนะ มัน รู้สึกว่าจิตไม่นิ่งกระสับกระส่าย รู้สึกทุรนทุรายนะ บางคนจะมีประสบการณ์อย่างนี้ตอนที่ ครูนะพามา ปฏิบัติธรรม รู้สึกทรมานมาก ก็ฝังใจอยู่กับประสบการณ์นั้นนะว่าฉันเนี่ย ทำไม่ได้หรอก แม้โตขึ้นแล้วนะ ประสบการณ์ก็มากมายแล้วผ่านอะไรมาเยอะ แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ย ไม่สามารถจะปฏิบัติธรรม หรือว่า มา อยู่คนเดียว ไม่พูดไม่จากับใคร ให้อยู่กับลมหายใจบ้างให้อยู่กับ ตัวเองบ้างไม่ไหว ทรมาน กลัวทุรนทุราย ทั้งที่ ตอนนี้เนี่ยตัวเองก็เรียกว่า มีประสบการณ์เยอะแล้ว นะแล้วก็มี ความสามารถนะ ในการที่จะฝึกจิตของตัวเองได้ มีคนจำนวนมากนะที่ เอาประสบการณ์ ในอดีตเนี่ยมารัดรึงนะหรือว่ากีดขวาง ความเจริญก้าวหน้าของตัวเอง ทั้งที่ตัวเองก็มีความสามารถมีศักยภาพเยอะแล้ว อันนี้เรียกว่า เอาอดีตเนี่ยมา กีดขวาง สิ่งที่เป็นปัจจุบันของตัว บางคนเนี่ยอาจจะ เคยทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่ได้ดีสักอย่างตอนเป็นนักเรียน ตอนเป็นเด็ก ก็ยัง นะฝังใจอยู่กับความคิด หรือความเชื่อแบบนี้ ทั้งที่โตขึ้นแล้วเนี่ยตัวเองทำอะไรได้ สำเร็จหลายอย่าง นะแต่มองไม่เห็น เพราะมันยังติดอยู่กับภาพเดิมๆนะ เอาอดีตเนี่ย มากีดขวางหรือมาปิดบังนะความสามารถที่แท้จริงที่ตัวเองมี หรือบางคนเนี่ยจะตอนเด็กๆเนี่ย อาจจะถูกพ่อแม่ว่าเนี่ย เป็นคนที่ไม่เอาไหน เป็นคนที่แก่ตัว หรือไม่งั้นพ่อแม่ก็ไม่สนใจ แม่ไปสนใจลูกคนอื่นนะแต่ว่าไม่ได้สนใจ ตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ตัวเองนี่ไม่ได้เรื่อง ทั้งที่โตขึ้นแล้วเนี่ยนะโอ้ตัวเองทำอะไรได้มากมายที่มีประโยชน์มีคุณค่าช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น เป็นคนมีน้ำใจ แต่มองไม่เห็น นะความจริงตรงนี้ มองไม่เห็นความดีที่ตัวเองมีอยู่ เพราะว่ามันติดภาพอดีตเอาไว้ อันนี้เรียกว่าอดีตเนี่ยนะ มันปิดบังความ จริงในปัจจุบัน แล้วคนจำนวนมากก็ยอมให้อดีตนะมาปิดบังปัจจุบัน นะที่ตัวเองเป็นอยู่นะไม่ว่าจะ มีศักยภาพนะเติบโต มากกว่าเดิมเพียงใดหรือว่า ตัวเองก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะ จากคนที่ ทำอะไรก็ ไม่ค่อยสำเร็จก็กลายเป็นคนที่ประสบนะ เรียกว่าทำอะไรก็ สำเร็จมากมายหลายอย่าง แต่ก็มองไม่เห็นเพราะมันติดภาพอดีต และจริงๆเนี่ย อดีตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ปิดบังปัจจุบันในแง่ของ ความสามารถ นะ หรือว่าคุณค่า หรือความดีที่ตัวเองมีอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะ หลายคนนี่ก็ปล่อยให้อดีตเนี่ยมันมาปิดบัง ความสุขในปัจจุบันด้วย นะ อย่างเช่นก็มีหลายคนนะ โตแล้วก็ ที่จริง ถึงขั้นแก่ชราเลยก็มีครอบครัวที่อบอุ่น สามีก็ดี ฐานะการเงินเศรษฐกิจก็ดี ลูกก็เป็นคนที่ ใฝ่ธรรม รู้จักช่วยตัวเอง ไม่เกกไม่เลเกเร ก็น่าจะมีความสุขได้ แต่ว่าสีหน้าก็ยังเศร้าหมอง เพราะว่ายังไปหวนนึกถึงประสบการณ์วัยเด็กของตัว สมัยที่พ่อแม่นี่ไม่ค่อย รักไม่ค่อยใส่ใจ พ่อแม่แต่ดุด่าเพราะว่าเป็นผู้หญิง พ่อแม่นี่รักลูกผู้ชายมากกว่า ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า แล้วก็รู้สึกเจ็บปวด นะกับเหตุการณ์ในอดีตแต่ตัวเองก็ ยังฝังใจอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตนั่นเนี่ย จิตที่ฝังอยู่กับเหตุการณ์ในอดีตมันทำให้เศร้าหมองพอเศร้าหมองเนี่ย จิตใจก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ถึงความสุข ที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ หรือว่าคนที่มี ความคับแค้นกับใครบางคนในอดีตเนี่ย ก็ยังติดอยู่กับ ความคับแค้นนั้นนะ ยังเก็บความคับแค้นนั้นเอาไว้ พอใจเนี่ยมัน ท่วมท้น ไปด้วยความคับแค้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเปิดรับ ความสุขความผ่องใสความเบิกบานที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ ผู้คนเป็นจำนวนมากนี่เป็นอย่างนั้นนะ ปล่อยให้อดีตเนี่ยมา ปิดบังปัจจุบัน ทั้งที่ปัจจุบันนี่มันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็น ศักยภาพที่ตัวเองมีความสามารถที่เพิ่มพูนขึ้น หรือว่า ความดีที่ตัวเองได้ทำ สิ่งงามๆสิ่งดีงามที่ตัวเองได้ สร้างสรรค์ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถจะรับรู้นะ เห็น ความจริงในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพการเติบโต ความสามารถ หรือว่าสิ่งดีๆที่ได้ทำเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นคนใหม่นะ แต่ว่าการที่ไป ปล่อยใจให้อยู่กับอดีตนะ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ก้าวหน้าต่อไปได้ ในแง่นี้เนี่ยอดีตก็กลายเป็นเสมือนกับตัวที่ล่ามเขา หรือว่าฉุดรั้งไม่ให้เขาก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ต่างจาก ไอ้เชือกเส้นเล็กๆเนี่ยที่มันล่าม ช้างตัวโตเอาไว้นะ ฉะนั้นสิ่งที่เรา พึงตระหนักคือว่า อย่าให้อดีตเนี่ยมันมา ฉุดรั้ง หรือว่า ล่ามเราเอาไว้ จนกระทั่งไปไหนไม่ได้ หรือว่าเป็นตัวที่จะ ปิดบังไม่ให้เราเห็นศักยภาพ เห็นความสามารถเห็นคุณค่าที่เรามีอยู่ ดังนั้นการ ที่จะ พาตัวให้หลุดพ้นนะจาก ประสบการณ์ในอดีตเนี่ย บางครั้งก็สำคัญนะ โดยเฉพาะประสบการณ์ ในอดีตที่มันไม่ดี อดีตมันก็มีประโยชน์นะ มันทำให้เรา เข้าใจปัจจุบันหรือว่าทำให้เรารู้จักตัวเราเองดีขึ้นแต่บางครั้งเนี่ยมันก็กลับเป็นตัว ที่ ฉุดรั้ง นะ ไม่ให้เราเนี่ย เห็นตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็น ทำให้เรามืดบอดนะต่อ สิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ช้างเนี่ยมัน อาจจะยากนะในการที่มันจะ หลุดพ้นจาก ประสบการณ์ในอดีตสมัยที่มันยัง เป็นเด็กตัวเล็กๆได้ นะ แต่คนเราเนี่ยมีความสามารถที่จะ ทำอย่างนั้นได้นะ ถ้าว่าเราเนี่ยหันมาอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น หันมาสำรวจหันมาใคร่ครวญหันมามอง ตัวเอง นะ สิ่งดีๆที่เราได้ทำความสำเร็จหลายอย่างที่เราได้สร้างขึ้นมาเนี่ย เพียงแต่เราได้กวาดตามองหรือใคร่ครวญนะมันก็จะเห็นนะว่า เราไม่ได้เป็นอย่างที่เคยเป็นนะ หรือว่า ถ้าเรารู้จักเปิดใจรับความสุขในปัจจุบันเราก็จะพบว่า ชีวิตเราก็มันก็ไม่ได้ย่ำแย่ นะ เสียเท่าไหร่ แต่เพียงว่าเรามองไม่เป็นต่างหาก มันยังห่วงมันยังไปจมอยู่กับ เหตุการณ์ในอดีตจนกระทั่ง มืดบอดต่อสิ่งดีๆที่มีอยู่ในปัจจุบัน ดังการกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะ ที่จะทำให้เราเนี่ย หลุดพ้นจาก ภาพฝังใจในอดีตได้ รวมทั้งการที่เรากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ อย่างคนที่เขา ไม่กล้ามาวัดไม่กล้ามาปฏิบัติธรรมเพราะว่า เขากลัวความมืดสมัยเป็นเด็กนะ แต่ถ้าเกิดว่าลองดูว่า นี่เราก็โตแล้วนะ แล้วก็ กำลังจะแก่เลยด้วยซ้ำนะ เราต้องลองดู ลองมาอยู่คนเดียวลองมาอยู่ นะ เผชิญกับความมืดดู และหลายคนจะพบว่าเราทำได้นะ เราทำได้ถ้าเพียงแต่ว่าได้กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเอง ไม่เคยทำได้มาก่อน ก็มีผู้ใหญ่หลายคนนะมาเดินธรรมยาตราเนี่ย หลายคนก็มาด้วยความไม่มั่นใจว่า จะเดินไหวไหม เพราะวันหนึ่งนี่มันก็ต้องเดินกัน10 กว่ากิโล ตัวเองก็อายุมากแล้ว50ก็มี60ก็มี70ยังมีเลย แค่เดินไปปากซอย2 กิโลนี่ก็ไม่ไหวแล้ว แล้วมาธรรมยาตราคิดว่า ก็มาลองเดินนิดหน่อยไม่ไหวก็พัก นะหรือไม่ก็ อาศัยรถ นะเขาพาไปส่งถึงจุดหมายปลายทางในแต่ละวันแต่ละวัน คิดว่าเดินได้สัก กิโล2 กิโลก็พอแล้ว แต่ความจริงนะ สามารถจะเดินได้ ครึ่งวันค่อนวันหรือว่าทั้งวันเลยก็มี วันแรกก็ เดินได้มากหน่อยวันที่สองเดินได้มากกว่านั้นอีก วันที่สามเดินได้ทั้งวันเลย ก็เลยรู้ว่าโอ้เราทำได้นะ ที่จริงไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่นะเด็กๆก็เหมือนกันนะวัยรุ่นเนี่ยอยู่ในเมืองก็ ไม่คิดว่าตัวเอง จะเดินธรรมยาตราได้ตลอดนะ7 วัน แต่มาเพราะ ครูบังคับ อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็มา เราจะไม่มาได้อย่างไรนะ ไม่คิดว่าจะทำได้นะเพราะนอกจากเดินไกลแล้วยังต้องแบกสัมภาระเองด้วย ประสบการณ์ในอดีตเนี่ย มันบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ นะ แต่แล้วคนพอได้ลองทำดูมันทำได้นะแล้วก็ทำได้ดีด้วย แล้วถึงกับเกิดความฮึกเหิม ธรรมยาตรา เสร็จแล้วก็ยังอยากจะเดินต่ออีก ให้มันลำบากกว่าเดิม อยากจากที่คิดว่าฉันทำไม่ได้ ให้การที่เราจะลบล้าง ภาพในอดีตเนี่ย นะ บางครั้งก็ต้องอาศัยการ สร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะ กรรมใหม่ในที่นี้ก็คือว่าการทำความเพียร การได้ทำสิ่งใหม่ๆซึ่งต้องอาศัยความกล้า นะยิ่งถ้ามีกัลยาณมิตรด้วยเนี่ย มันก็ยิ่งมีกำลังใจ งั้นถ้าเราปล่อยให้อดีตเนี่ยมันมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะ เติบโต ได้เลยไม่สามารถจะก้าวไปข้างหน้าได้เลยเพราะมันจะคอยล่ามเราเอาไว้ไม่ให้ ขยับไปข้างหน้า มันมีแต่จะล่ามเราให้อยู่กับที่ ทั้งที่เราสามารถจะทำได้มากกว่านั้นเยอะแล้ว รวมทั้งทำให้เราไม่เห็น ความเป็นจริงของเราซึ่งได้พัฒนาไปเยอะแล้ว ก็ยังคิดว่าฉันเป็นคนไม่มีคุณค่าฉันเป็นคนที่ไม่มีความ สามารถ ทั้งที่ได้ทำอะไรดีๆไปมากมายแล้วแต่มองไม่เห็น เพราะภาพอดีตนั่นมันบังตาเอาไว้ อันนี้เรียกว่าปล่อยให้อดีตเนี่ยมันมาปิดบังปัจจุบัน อันนี้นอกจากการ พยายามที่จะหลุดจากประสบการณ์เดิมๆหรือ ภาพในอดีตที่มันคอยกดท่วงหรือเหนี่ยวรั้งเราไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า นิสัยเดิมๆนะ เราก็ต้องพยายามหลุดออกจากมันให้ได้นะ มันมีนิสัยเดิม ที่สะสมมา ที่ คอย หน่วงรั้งเรา ไม่ให้เจริญก้าวหน้า และยิ่งกว่านั้นมันคอยทำให้เราเนี่ย นะ จมอยู่ในความทุกข์ได้ง่าย ถ้าเราลองสำรวจดูแล้วมันมีนิสัยเดิมๆหลายอย่างนะ ที่มัน เคย เป็นอุปสรรคนะ ในการ พัฒนาตน นิสัยเดิมๆที่เป็นกันนะ แทบทุกคนเลยก็ได้นะก็คือนิสัยที่ชอบหลงนะ นิสัยชอบหลงเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้มันคลองจิตคลองใจนะ เราก็ จะจมอยู่ในความทุกข์ได้ง่าย แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ก้าวหน้าไปสู่ ความปลอดโปร่งความ อิสระได้เลย และหลายคนเวลามาปฏิบัติธรรมนะทั้งที่รู้นะ ว่าไอ้ความรู้สึกตัวนี้เป็นของดี แต่ว่าพอมาปฏิบัติทีไรมันหลงทุกทีมันหลงทุกทีจนกระทั่งเกิดความท้อ แล้วเราสังเกตดูนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ย มันจะหลงอย่างเดียวเลย ทั้งที่มาวัดมาปฏิบัติธรรมก็เพื่อที่จะ ให้เกิดสติให้เกิดความรู้สึกตัว มาทำวัดก็ หลงใจลอย ฟังธรรมก็ใจลอย เดินจงกรมก็ หลงฟุ้ง สร้างจังหวะก็ 99% เนี่ยอยู่กับความหลง เนี่ยเราจะพบว่าไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ยังหลงอยู่นั่นแหละ อันนี้เรียกว่าหลวงพ่อคำเขียนเรียกว่ามัน ความหลงมันมีน้ำหนัก นะเพราะมันเป็นนิสัยเดิม แต่ว่า มันเป็นของที่ไม่เที่ยงนะ ถ้าเราทำความเพียรมันทำความเพียรบ่อยๆเนี่ย มันทำความรู้สึกตัวบ่อยๆเนี่ย ไอ้ความรู้สึกตัวนี่มันก็จะค่อยๆมา กินที่ความหลง แต่ใหม่ๆเนี่ยมันจะหลงอย่างเดียวเลย แต่ถ้าเราไม่ท้อถอยนะ แล้วก็ยอมรับความจริงว่าใหม่ๆเนี่ยมันก็จะหนักไปทางหลง แต่พอเราทำความเพียรทำความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆทำความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆเจริญสติไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเริ่มมีความรู้สึกตัวมากขึ้น และถ้าเราทำไม่หยุดนะ โดยที่ไม่ยอมท้อถอย นะกับแรงฉุดกระชากของความหลงเนี่ย เราก็จะพบว่าเรามีความรู้สึกตัวมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ มันเกิดนิสัยใหม่ขึ้นมา ความหลงก็เริ่มอ่อนกำลังลง ใหม่ๆเนี่ยความหลงเนี่ย ก็เหมือนกับนิสัยอื่นๆนะมันเหมือนกับเป็นร่องน้ำ เป็นร่องน้ำที่ลึกปล่อยน้ำเข้าไป มันก็ไหลไปทางร่องนี้แหละ ครั้นเราจะพยายามสร้างร่องใหม่ เราพยายามขุดร่องใหม่ แต่พอปล่อยน้ำไปทีไรน้ำก็ไหลไปร่องเก่าอยู่นั่นแหละมีน้ำนิดหน่อยที่มันไหลไปทางร่องใหม่ แต่พอเราขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะ ไอ้ร่องใหม่เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน้ำก็จะค่อยๆไหลไปทาง ร่องใหม่มากขึ้น นะ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งนะน้ำมันจะไหลไปทางร่องใหม่มากกว่าร่องเก่าร่องเก่ามันก็จะตื้น นะ ขณะที่ร่องใหม่เนี่ยก็จะกว้างและลึก อันนี้เรียกว่านิสัยใหม่เกิดขึ้นแล้ว ใหม่ๆเนี่ยนิสัยเก่าเนี่ยโอ้มันมีกำลังมากเลย เพราะว่ามัน สะสมมานาน ไอ้การที่เราจะสร้างนิสัยใหม่มาแทนนิสัยเก่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย เหมือนกับการสร้างร่องน้ำใหม่มาแทนร่องน้ำเก่าเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยน้ำมันไม่ไปหรอกร่องใหม่มันก็จะไปแต่ร่องเก่า แต่พอเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆโอ้น้ำมันจะค่อยๆไหลไปร่องใหม่มากขึ้น อันนี้เรียกว่านิสัยใหม่มันเริ่มจะเอาชนะนิสัยเก่า นะ เราจะหลุดจากนิสัยเก่าได้มันต้องสร้างนิสัยใหม่นะ อย่าว่าแต่เรื่องนิสัยที่ชอบหลงและเปลี่ยนมาเป็นนิสัยที่รู้สึกตัว แม้กระทั่ง การตื่นเช้าเนี่ยนะใหม่ๆมันก็ ทั้งให้รู้ว่าตื่นเช้าดีแต่มันก็ไม่ยอมตื่นนะมันก็งัวเงียอยู่นั่นแหละ เพราะนิสัยเก่าเนี่ย คือ ตื่นสายเนี่ยมันยังมีกำลังอยู่ แต่พอเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะมันก็จะ ตื่นเช้าได้ บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแล้วก็ ไอ้ความงัวเงียที่เคยเกิดขึ้นค่อยหายไปหายไป สุดท้ายพอนิสัยใหม่เกิดขึ้นนะไอ้นิสัยเก่าก็ตายหายไป ไอ้การที่ พาตัวเองออกจากนิสัยเก่าเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะเดี๋ยวพอนิสัยที่มันคอย กดทวง หรือเหนี่ยวรั้งเราไม่ให้เจริญงอกงามหรือก้าวหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนิสัยเก่าก็ดีประสบการณ์เก่าๆในอดีตก็ดีเนี่ยอันนี้มันเราต้องคอยสำรวจดูนะว่ามันมามีอิทธิพลต่อจิตใจเราแค่ไหนมันมา คอยล่ามเราให้อยู่กับที่หรือว่าไม่สามารถจะก้าวหน้าไปหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ต้องพยายามที่จะพาตัวให้หลุดจากประสบการณ์เดิมให้ได้ รวมทั้งพาตัวให้หลุดจากนิสัยเดิม ด้วยการทำความเพียร สร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา สร้างสิ่งดีๆที่จะทำให้เราเกิดความมั่นใจ เป็นการลบล้างภาพเดิมๆที่มันฝังใจเรา อันนี้คือสิ่งที่เราทำได้ พุทธศาสนานี้เชื่อเรื่องของกรรมในปัจจุบัน การทำกรรมในปัจจุบันโดยเพราะมีความเพียร นะมันจะช่วยทำให้ เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาทดแทนสิ่งเก่าๆที่ไม่ดี เย็นนี้ก็พูดเท่านี้นะกราบพระ